สวัสดีครับ ตรงเนี้ยสามเมตรนะ ตลับเมตรนี่สามเมตรสุดแล้ว แต่นี่ดูนี่ ตู้ไฟนี่ จมเลยครับนี่ ตรงนี้ น้าโดนน้ำท่วม ขังอยู่ ดูสภาพครับ ทุเรียนจมน้ำคงนานอยู่เหมือนกันเพราะกว่าจะมานะครับ ก็ไม่รอดครับตรงนี้ แล้วก็น้ำท่วมทุกปี ปีนี้น้ำหนักมาก คงจะต้องปลูกอย่างอื่นล่ะครับ อันนี้ให้ดูกันว่า บางพื้นที่มันก็ไม่เหมาะนะ แต่บางที่ก็รอดถ้าจมไม่นาน แต่ตรงนี้ ไม่รอดนะครับ เสียหายไปหลายต้น หลายสิบ น่าจะเกือบร้อยครับ น้ำเกินสามเมตรเลยเนี่ย น้าว่าน่าอุตส่าห์เอาขึ้นมาหนีเยอะๆแล้วนะเนี่ย ดูเห็นไหมครับ แล้วตรงนี้น้าถอดไปซ่อมแล้ว เดิมเป็นตู้ น้าถอดไปซ่อม เดี๋ยวจะซ่อมเสร็จก็มาใส่ ครับผม ก็จันทบุรีน้ำท่วมหนักครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ